สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีในวันหยุดช่วงเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้นะคะที่เกาหลีเป็นเวลา 8 โมงเช้า ที่ไทยนะคะก็น่าจะเป็นเวลา 6 โมงเช้านั่นเองค่ะ ในช่วงเช้าของเกาหลีนะคะ อากาศเย็นๆ ค่อนข้างไปทางหนาวแล้วนะ ในช่วงเช้านะคะของวันนี้ก็มีฝนตกด้วยค่ะทุกคน และคาดว่านะคะฝนจะตกลงมาแรงมากในช่วง 9 โมงเช้าของวันนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในช่วงเช้ารอบๆนะคะ ของที่เราอยู่กันค่ะทุกคน สภาพอากาศอุณหภูมิในช่วงเช้าของวันนี้อยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสค่ะทุกคน มีลมแรงนะคะ แล้วก็อากาศเย็นค่อนข้างไปทางหนาว ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเอกสารที่ต้องใช้ในการเดินทางเข้าเกาหลีฉบับล่าสุดนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีล่าสุดนะคะ การลงทะเบียนของ Safe to Go คือไม่ต้องลงแล้วนะ ไม่ต้องตรวจ PCR หลังจากเดินทางไปถึงที่สนามบินอินชอนแล้ว และนะคะวัคซีนพาสปอร์ตก็ไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปค่ะ เรียกได้ว่า 2 รายการนี้ตัดออกไปได้เลยจ้าสำหรับนะคะคนที่เพิ่งลงทะเบียน KETA ผ่าน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะทำให้ลดนะคะขั้นตอนในการจัดเตรียมเอกสาร แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ จากคลิปนะคะก่อนหน้าที่ทางช่องได้พูดไปในหลาย ๆ คลิป เกี่ยวกับเอกสารที่ต้องจัดเตรียม ซึ่งเยอะมากๆ และมีอีกหลายคลิปนะคะที่สามารถดูและนำเอาสาระสำคัญๆไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น คลิปการสอนลงทะเบียน ETA คลิปการจองที่พักโรงแรม พร้อมกับแนะนะคะ plan แผนการท่องเที่ยว คลิปนะคะตัวอย่างถามตอบตม คลิปนะคะการแต่งตัวให้เข้ากับฤดูกาลเกาหลี คลิปการเตรียมสัมภาระนะคะ และกรอกเอกสารใบตม กรอกเอกสารใบศุลกากรบนเครื่อง คลิปเหล่านี้นะคะ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ที่ช่อง YouTube น้ำพริกอองฟองชาแนลค่ะ ปัจจุบันนะคะยังเหลือเอกสารอะไรบ้างที่ยังคงสำคัญ และยังคงต้องเตรียมเพื่อใช้ในการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ KETA จะต้องทำการสมัคร KETA ให้ผ่านก่อน โดยจะได้รับการยืนยันว่าผ่านเป็น Approve เท่านั้นนะคะ สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้นะคะทุกคน EP 92 นั่นเองค่ะ หลายคนนะคะถามกันเข้ามาว่าเกาหลีจะเปิดฟรีวีซ่าเมื่อไหร่คำตอบก็คือยังคงอีกนานค่ะ ยังคงต้องลงทะเบียนนะคะ ผ่านระบบ KETA กันต่อไป โดยไม่มีกำหนดค่ะ คิดว่าอีกนานเลยนะคะทุกคน และก็ต้องรอติดตามดูกันไปถึงปีหน้าค่ะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการยกเลิกหรือเปล่า เพราะนะคะระบบ KETA นี้เป็นระบบคัดกรองการเข้ามาท่องเที่ยว ถ้าไม่ผ่านก็อย่าเพิ่งเสียใจกันไปนะคะ ยังสามารถเข้ามาท่องเที่ยวที่เกาหลีได้อีกช่องทางนั่นก็คือ การยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวกับทางสถานทูตนั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะสามารถไปดูรายละเอียดนะคะ เบื้องต้นกันได้ที่ EP 99 ค่ะ อีกหนึ่งคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆ เกี่ยวกับวันเดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาหลี ว่าสามารถแก้ไขวันเดินทางในระบบ KETA ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ค่ะ ตอนเรานะคะกรอกในระบบ KETA ถ้าใครนะคะยังไม่มั่นใจว่าจะเดินทางตอนไหนเมื่อไหร่นะคะ อาจจะยังไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เว้นว่างไว้ แต่ถ้าใครนะคะที่ระบุวันเดินทางไปแล้ว แต่ผิดแผนอาจเลื่อนนะคะ วันเดินทางเข้ามาเร็วขึ้น หรือมีการเลื่อนวันเดินทางออกไป จะไม่สามารถนะคะเข้าไปแก้ไขได้ และการเปลี่ยนแปลงนะคะ วันเดินทาง ข้อมูลเกี่ยวกับวันเดินทางเข้าออกประเทศเกาหลี ไม่ใช่นะคะ ข้อจำเป็น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงวันเดินทางเข้าออกประเทศเกาหลี ก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ และยังสามารถเดินทางเข้าๆออกๆได้หลายครั้ง โดยไม่จำกัดจำนวน ถ้าเข้าประเทศภายในวันหมดอายุของ KETA นั่นเองค่ะ แต่มีข้อจำกัดที่ว่าในการเดินทางแต่ละครั้งจะอยู่ได้ไม่เกิน 90 วันนั่นเองค่ะ ถ้าอยู่เกินจะถือเป็นการเวอร์วี และจะถูกลงโทษให้ชำระค่าปรับนะคะ ตามจำนวนปี หรือจะเลือกไม่ชำระก็ได้ แต่จะไม่สามารถนะคะเดินทางกลับมายังเกาหลีใต้ได้อีก ในอนาคต รวมทั้งนะคะถูกกักตัวในสถานกักกันประมาณ 1 สัปดาห์ ก่อนถูกส่งตัวกลับนะคะ ประเทศไทย และจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินนะคะ เพื่อเดินทางกลับประเทศไทยด้วยตนเองค่ะ และอีกคำถามนะคะที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆ ว่าถ้านะคะมีการเปลี่ยนแปลงโรงแรมจะต้องเข้าไปแก้ไขไหมคำตอบก็คือ ถ้าเราไปโรงแรมหรือที่พักเดิม ไม่ต้องแก้ไขค่ะ สามารถปริ้นออกมาใช้ใบเดิมได้เลย แต่เมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงโรงแรม อาจจะไปเที่ยวที่เมืองอื่น ไม่ใช่เมืองเดิม แน่ๆล่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโรงแรมอยู่แล้วค่ะ ก็จะต้องนะคะเข้าระบบเพื่อไปทำการแก้ไขโรงแรมก่อนวันบินนะคะ หลายคนถามเข้ามา แล้วถ้ามีที่พักหลายที่จะทำอย่างไร บางคนไปเที่ยวหลายเมืองจำต้องจองโรงแรมไว้หลายที่นั่นเองค่ะคำตอบก็คือ หากว่าเรามีสถานที่พักในเกาหลีหลายแห่ง ให้กรอกสถานที่พักที่เราอยู่เป็นหลักนะคะ หมายถึงที่แรกที่เราจะไปเที่ยวเป็นที่ไหน ก็ให้กรอกนะคะที่พักโรงแรมที่แรกเป็นหลักค่ะ หากต้องการแก้ไขที่อยู่อาศัยในเกาหลี หลังจากที่ได้รับอนุมัติจาก KETA แล้ว ก็สามารถเข้าไปทำการแก้ไขได้ที่ KETA Application Research Edit Information ตรงเว็บไซต์ KETA ได้ตลอดเวลาก่อนเดินทางเข้าประเทศเกาหลีค่ะ หากไม่ทำการแก้ไขให้ถูกต้องก่อนวันเดินทาง อาจจะส่งผลนะคะทำให้เกิดเหตุที่ไม่เอื้ออำนวย เช่น ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศนั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะจำต้องระวังกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับการฉีดวัคซีนจะต้องฉีดก่อนเข้าเกาหลีไหม อันนี้นะคะไม่ได้ระบุไว้สำหรับนักท่องเที่ยว ไม่ต้องฉีดก่อนไปก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครอยากฉีดเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน ก็ฉีดได้เช่นกันค่ะทุกคน แต่แนะนำให้ฉีดก่อนไปสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะ เพราะเวลาฉีดแล้วบางคนอาจมีผลข้างเคียง เดี๋ยวจะเที่ยวไม่สนุกเอานะ และเพื่อรอนะคะให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นก่อนจะไปค่ะ ตอนนี้นะคะแต่ละรอบของการพิจารณา KETA ใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ 7-14 วันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นควรเผื่อเวลาในการเดินทางอย่างน้อยสัก 2 เดือนค่ะ เนื่องจากในการลงทะเบียนรอบแรกอาจจะไม่ผ่าน จึงต้องทำการลงใหม่ในรอบที่ 2 ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการพิจารณานานพอสมควร เพราะแต่ละรอบใช้เวลา 7-14 วัน ลง 2 รอบก็ใช้เวลาไป 1 เดือนแล้ว ถ้าไม่ผ่านอีกก็ต้องลงรอบ 3 ซึ่งถ้ารอบ 3 ไม่ผ่านอีก รวมแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาเดือนครึ่งเลยทีเดียวค่ะ และกฎใหม่ของ KETA ก็คือ หากว่าเราสมัคร KETA 3 ครั้งในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาแล้ว ระบบก็จะฟ้องนะคะ ให้เราไปที่สถานทูตเกาหลี และยื่นขอวีซ่า ไม่สามารถกรอกข้อมูลในระบบ KETA ได้อีกค่ะ เราจึงต้องเผื่อเวลาไว้สัก 2-3 เดือนในการเดินทางค่ะทุกคน หรือถ้าใครนะคะจะสมัครทิ้งไว้ก่อน ยังไม่รีบเดินทางก็จะเป็นการดีค่ะ ไม่ต้องมาเครียดนะคะกับเวลาว่าจะทันไหม เพราะ KETA มีอายุ 2 ปีนับจากวันที่สมัครลงทะเบียนผ่านค่ะ และเมื่อสมัครผ่านแล้ว เรานะคะจะเดินทางไปเมื่อไหร่ก็ได้ เข้าออกกี่ครั้งก็ได้ แต่ห้ามอยู่เกิน 90 วันของการเดินทางแต่ละครั้งค่ะ ค่าสมัคร KETA ก็ไม่เกิน 300 บาทค่ะทุกคน เอกสารในข้อที่ 2 ที่ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือพาสปอร์ตค่ะ พาสปอร์ตจะต้องเหลืออายุเกิน 6 เดือนขึ้นไป ถึงจะสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ค่ะทุกคน ถ้าพาสปอร์ตอายุเหลือน้อยกว่า 6 เดือนก็จะออกประเทศไม่ได้ตั้งแต่อยู่ที่สนามบินที่ไทยนะคะ เพราะอะไรก็เพราะว่าพาสปอร์ตเป็นใบเบิกทางผ่านข้ามพรมแดนมากกว่า 50% ของประเทศทั้งหมดทั่วโลกกำหนดอายุพาสปอร์ตว่าต้องมีอายุขั้นต่ำ 6 เดือน จบจนวันเดินทางกลับ ถึงจะอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศนั้นๆได้ เหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะนะคะต้องการเผื่อเหลือเผื่อขาดกรณีมีเหตุฉุกเฉิน สารพัดอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นการพลัดหลง การติดค้างอยู่สนามบินในเที่ยวบิน เผื่อเวลาเปลี่ยนเครื่องเป็นต้นค่ะ ซึ่งขนาดเผื่อไว้ 6 เดือนแล้ว ก็ยังมีนักเดินทางหลายคนตกค้าง มีปัญหาให้สถานทูตนะคะ ช่วยเหลือตลอดเวลานั่นเองค่ะ เอกสารข้อที่ 3 คือ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ ดูวันเวลาเช็คอินกันให้ดีๆด้วยนะคะทุกคนอย่าไปผิดวันกันนะ และเอกสารข้อที่ 4 การลงทะเบียนขอยกเว้นการกักตัวก่อนเข้าเกาหลี นั่นก็คือการลงทะเบียน Q Code นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะยังคงต้องลงทะเบียนอยู่ แต่ข้อมูลที่ให้กรอกไม่ได้เยอะเหมือนกับตอนแรกแล้วนะคะ ตอนนี้ทางระบบได้มีการตัดขั้นตอนบางอย่างออกไป นั่นก็คือไม่ต้องกรอกนะคะ ข้อมูลวัคซีนและผล PCR แล้วค่ะ ซึ่งก็จะเหลือขั้นตอนให้กรอกไม่เยอะแล้วนะ ในส่วนที่จะต้องกรอกก็จะมี ข้อ 1 ให้เราติ๊กยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ข้อ 2 กรอกอีเมลของเรา ข้อ 3 ใส่ข้อมูลหนังสือเดินทาง ชื่อนามสกุล ข้อที่ 4 ป้อนข้อมูลรายการและการเข้าพักที่อยู่โรงแรม พร้อมเบอร์โทรที่จะเข้าพัก เบอร์โทรของเราที่ไทย ไฟล์ที่บิน เลขที่นั่ง และวันที่คาดว่าจะเดินทางไปถึง แต่ถ้าหากยังไม่ทราบเลขที่นั่งนะคะ ก็เว้นว่างไว้ก่อนได้ค่ะ ข้อที่ 5 ป้อนข้อมูลการกักตัว ข้อที่ 6 ป้อนสถานะสุขภาพ กรอกว่าไม่มีอาการต่างๆ และกรอกว่าเคยผ่านประเทศไหนมาบ้าง อย่าลืมกรอกประเทศไทยกันนะ จากนั้นก็ติ๊กถูกไปค่ะ ข้อที่ 7 ตรวจสอบข้อมูลเข้า ส่วนข้อที่ 8 นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการออกรหัส QR นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเอกสารหลักที่จะต้องมี และเตรียมก่อนเดินทางเข้าเกาหลีนั่นเองค่ะ ส่วนเอกสารส่วนตัวก็ยังคงต้องเตรียมไปเหมือนเดิม เผื่อกันพี่ตม.นั่นเองค่ะทุกคน ได้แก่นะคะ plan แผนการท่องเที่ยวตม.เกาหลีนะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องแผนการท่องเที่ยวมากพอสมควร วิธีที่จะผ่านด่านตม.เกาหลีที่ดีที่สุด จึงควรที่จะทำแผนการท่องเที่ยวให้ละเอียดนะคะ โดยระบุทั้งวันเวลาสถานที่ และวิธีการเดินทางที่ใช้แล้วปริ้นนะคะ พกติดตัวไปด้วยค่ะ เพราะในบางครั้งนะคะคำถามจากเจ้าหน้าที่ก็เป็นเรื่องแผนการเดินทางที่เรานะคะไปแทบทั้งนั้นค่ะ การพกแผนเหล่านี้มาจึงเป็นเครื่องยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะ อีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน เอกสารหลักฐานการจองที่พัก หากมีเอกสารที่ช่วยยืนยันการเข้าพักที่สามารถตรวจสอบได้ แนบไปด้วยก็จะช่วยทำให้ตม.เกาหลี แน่ใจได้ว่าสามารถตามหาตัวได้หากเกิดปัญหา รวมถึงยังเป็นประโยชน์เวลาที่เรากรอกบัตรผ่านตม.เกาหลีได้อีกด้วยค่ะ เอกสารรับรองการทำงาน และเอกสารรับรองรายได้ ใครที่อยู่ในวัยทำงาน วิธีผ่านด่านตม.เกาหลีได้ง่ายที่สุดก็คือ การเตรียมเอกสารรับรองการทำงานจากที่ทำงานที่ระบุรายละเอียดนะคะ อย่างครบถ้วน เป็นหนึ่งสิ่งที่จะช่วยทำให้ผ่านด่านตม.เกาหลีไปได้อย่างสบายใจ หรือถ้าไม่มีเป็นหนังสือรับรองก็อาจจะใช้นามบัตร หรือบัตรพนักงานแทนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พาสปอร์ตแนะนำให้พกเล่มเก่าติดตัวไปด้วยค่ะ เพื่อเป็นตัวช่วยด้านความน่าเชื่อถือ หรือหากใครนะคะที่เพิ่งเคยเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก ก็นะคะต้องเตรียมเอกสารอื่นๆ ในข้างต้น ที่จะช่วยยืนยันตัวตนให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ควรเตรียมความพร้อมในด้านอื่นๆด้วย เช่น แต่งกายให้พร้อมสำหรับการเดินทางในแต่ละช่วงฤดูของเกาหลี สามารถไปดูได้ที่ EP 68 นะคะทุกคน กระเป๋าเดินทางที่เหมาะสม การจัดกระเป๋าเดินทางก็สำคัญ เพราะหากคุณไปเพียงไม่กี่วันแล้วเลือกใช้กระเป๋าใบใหญ่เกินไป ก็อาจจะเป็นที่สะดุดตา และทำให้เจ้าหน้าที่สงสัยมากขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นวิธีผ่านตมเกาหลีที่สามารถทำได้อีกข้อ ก็คือ ควรที่จะเตรียมกระเป๋าเดินทางให้เหมาะสมกับจำนวนวันที่เราจะไปเที่ยวจะดีที่สุดค่ะ การท่องเที่ยวต่างประเทศ 2-3 วัน แนะนำให้ใช้กระเป๋าเดินทางขนาดตั้งแต่ 18 นิ้วไปจนถึง 22 นิ้วนะคะ ใส่สัมภาระพอดีพอดีไม่มากไปไม่น้อยจนเกินไป แต่ถ้าเดินทาง 4-6 วัน ขอแนะนำกระเป๋านะคะ เดินทางขนาด 24 ถึง 26 นิ้วค่ะ ศึกษาดูตัวอย่างการกรอกเอกสารใบผ่านตมกรอกนะคะ ใบศุลกากรมาให้ดี ซึ่งจะต้องกรอกบนเครื่องนั่นเองค่ะทุกคน สามารถดูได้ที่ EP 86 นะคะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่สำคัญมากเหมือนกัน นั่นก็คือการถามตอบตมค่ะทุกคน จะต้องตอบคำถามให้ฉะฉานและมั่นใจ สามารถดูตัวอย่างการถามตอบได้ที่ EP 67 ค่ะ ซึ่งนอกจากเอกสารสำคัญเหล่านี้แล้ว การซื้อประกันการเดินทาง เผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉิน หรือเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ด้วยแผนประกันที่เราเองนะคะ สามารถเลือกได้ เพื่อให้เหมาะกับตัวเราเองมากที่สุด และได้รับความคุ้มครองที่คุ้มค่า จะได้เที่ยวได้อย่างสบายใจตลอดการเดินทางค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสรุปใจความสำคัญสั้นๆ และให้เข้าใจได้ง่ายๆ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆ คนได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆ มีสาระแบบนี้กันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ